นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอายตนะ อายตนะนี่สำคัญเป็น สิ่งที่ เราต้องเรียนรู้เราต้องรู้ว่าอายตนะเนี่ยมันเป็นการที่เรา จะมีกิเลสตัณหาหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องเริ่มจากอายตนะก่อนนะ ตาไปเห็นปุ๊บ สิ่งที่เราเจอชอบใจไม่ชอบใจจะมีสองอารมณ์ อันนี้เราถูกใจแล้วก็ดีใจมีความสุขนี่สิ่งนี้เราชอบ ถ้าเราไปเห็นสิ่งที่เราไม่ชอบสิ่งนี้เราไม่ชอบมันก็ขึ้น ชอบก็โลภะไม่ชอบก็โทสะ มีอยู่แค่นี้ หูได้ยิน ก็มีแต่ชอบกับไม่ชอบ จมูกได้กลิ่นกลิ่นหอมเราก็ชอบกลิ่นเหม็นเราก็ไม่ชอบ ลิ้นรับรสอาหารอร่อยเราก็ชอบไม่อร่อยเราก็ไม่ชอบ กาย เจอความร้อนเราก็ไม่ชอบ ความเย็นเย็นมากๆเราก็ไม่ชอบ ใจก็เหมือนกันชอบใจไม่ชอบใจ ทั้งวันเราก็จะมีสองอารมณ์น้อยมากจะที่รู้สึกเฉยๆไม่ เราไม่สุขก็ทุกข์ มันก็จะมีโลภะ กับโทสะทั้งวันอยู่ทั้งวันเห็นไหมว่าดูให้เราสังเกตดูตัวเราเองก็ได้ อายตนะของเราเนี่ย เดี๋ยวชอบใจไม่ชอบใจ เนี่ยเราก็จะมีอย่างเงี้ยทั้งวันเดี๋ยวอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสวิงตลอดเดี๋ยวชอบใจเดี๋ยวไม่ชอบใจ แบบนี้ตลอดทั้งวัน บางครั้งเอาไปต่อกลางคืนอีกเอาไปคิด เนี่ยให้เราไปดูว่ามันจริงหรือไม่จริงอายตนะเนี่ยพอเรา กระทบเราปุ๊บ เกิดเราไม่ชอบใจสิ่งที่เราชอบใจพอเราชอบใจก็ยังไงเกิดอะไรขึ้น อารมณ์เราก็จะสุขชอบอันนี้ชอบนะ เดี๋ยวเจอพอดีกำลังชอบอยู่ดีๆ ไม่เจอคนไม่ถูกใจมาละอารมณ์ขึ้นทันทีนะ เห็นหน้าก็ไม่อยากจะมอง ก็อารมณ์ โทสะก็ขึ้นละ เป็นอย่างเงี้ยทั้งวัน ทั้งวันเนี่ยเราก็จะมีเนี่ยชอบไม่ชอบเฉยๆนี่น้อยมาก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเพราะอะไรเราถึงอายตนะเนี่ย พอเราอายตนะมันสัมผัสอายตนะภายนอกกับภายในมันสัมผัสให้เกิดเวทนาเวทนานี่ก็คืออารมณ์ อารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจ พอมีชอบใจ พอ ชอบไม่ชอบก็เกิดตัณหาตัณหานี่ความอยากทั้งหลาย ถ้าเราถูกใจเราชอบใจเห็นไหมตอนนี้ก็เป็นโลภะอยากจะได้มากขึ้น ไม่ชอบใจก็เป็นโทสะ แค้นเคืองไม่ถูกใจ นี่ก็มีแค่นี้เองทั้งวันทั้งวันก็มีอย่างเงี้ยชอบใจไม่ชอบใจ จิตเราอ่ะจะเป็นอย่างนี้ตลอดเห็นไหมเรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เราจะทำยังไงให้เราหลุดจากตรงนี้ได้ พระพุทธเจ้าก็ให้มาดูลมหายใจ ดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยมันเป็นกลาง เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ลมหายใจเนี่ยมันไม่มีมันไม่รู้สึกอะไรเพราะลมหายใจเนี่ยมันเป็นกลางๆมันไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ถ้าเราได้ลมหายใจเราจะดูลมหายใจจนนิ่งสงบอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ก็คือเราทรงฌานได้เราจะเห็นความสุขละ ความสุขที่อยู่เฉยๆแค่ดูลมอย่างเดียวมันก็มีความสุขแล้ว สุขนี้ไม่จากอะไรเราไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้คิดอะไรอารมณ์นิ่งเฉย อย่างคนที่เริ่มทรงฌานได้เนี่ยไม่ว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ เนี่ยเขาจะรู้จักความสุขละความสุขจะเกิดขึ้นกับเขาละ เพราะอะไรความสุขนี้เกิดจากตรงไหน เกิดจากที่เราดูลมหายใจนั่นเองเพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ยพุทธเจ้าบอกเป็นกลาง เป็นมัชฌิมาปฏิปทาก็คือ ให้เดินสายกลางพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้สุข ไม่ไปคิด โลภะ ราคะโทสะ ถ้าเราไม่มีกิเลสตัณหาก็คือโลภะโทสะโมหะราคะอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่มีกิเลสสี่ตัวเนี่ยโลภะอยากจะได้มีความทะยานอยาก กิเลสตัวนี้มันก็เอาอีกเอาอีกได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ โลภะโทสะนี่ก็โอ้โหต้องเอาให้ตายไปข้างนึง รุนแรงเห็นไหมเกิด จน โกรธเขาโมโหเขาฆ่าตาย สำเร็จแล้ว สนองความอยากของตัวเองเรียบร้อยโทสะเกิดขึ้น ผลมันก็ตามมาอีก แต่ถ้าเรามารู้ลมหายใจเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางเราก็มาดูลมเข้าดูลมออกอย่างเงี้ย พอเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเห็นก็สักแต่ว่าเห็น มองเห็นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมัน สิ่งนี้มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่คนเราไม่ชอบใจคนก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเขาเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายก็เหมือนเราแล้วไปโกรธเขาทำไม โกรธเขาแล้วใครทุกข์เรานี่แหละเป็นตัวทุกข์ ถ้าเราคิดอย่างเงี้ย ที่เราคิดอย่างนี้ได้เพราะเรามีสมาธิถ้าอยู่ดีๆคนเราถ้าไม่อยู่ดีๆเนี่ยมันจะคิดไม่ได้ ถ้าไม่ได้ฝึกจิตมาก่อนไม่ได้ฝึกปฏิบัติมาก่อน พระพุทธเจ้าท่านก็มีเมตตาท่านปฏิบัติมาแล้วท่านเป็น ผู้แจ้งโลกนะท่านมีเป็นพระมหาปัญญาธิคุณ ท่านมีปัญญาในการเพราะท่านฝึกของท่านมาเรียบร้อยแล้วท่านถึงมาบอกเราท่านเป็นผู้ตรัสรู้เราเป็นผู้รู้ตามเป็นอนุพุทธะ ท่านฝึกมาหมดแล้ว ท่านมีปัญญา รอบรู้และท่านก็มีเมตตา ที่มาบอกเรานะเพราะว่าบอกด้วยความอะไรบอกด้วยความบริสุทธิ์ ท่านไม่ได้หวังอะไรจากเราเลยไม่หวังอะไรจากสัตว์ทั้งหลายเพียงแต่ว่ามีความเมตตา ต่อสัตว์ทั้งหลายให้พ้นทุกข์ตามพระองค์ท่านไป เป็นอนุพุทธะเป็นผู้รู้ตามพระพุทธเจ้า ท่านปฏิบัติมาหมดแล้วอันไหนดีก็มาบอกเรา ให้เราทำแบบนี้แบบนี้เราไม่ต้องทำเกินจากที่ท่านบอกท่านบอกแบบไหนเราทำแบบนั้น ท่านไปทางไหนเราไปทางนั้นแค่นั้นเอง แต่บางคนทุกวันนี้เราคิดเกินพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคิดมาแล้วเราไม่ต้องไปคิดตามไม่ต้องไปคิด เพิ่มเติมเห็นไหมเราคิดตามท่านก็ปฏิบัติตามที่ท่านบอกเราก็ได้มรรคได้ผลแล้ว เพราะฉะนั้นอายตนะเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพราะอายตนะตัวนี้มันจะทำให้เรา เกิดตัณหาเพราะเวทนาเนี่ยเรามีอารมณ์ ชอบใจไม่ชอบใจเห็นไหมตัณหาเนี่ย ราคะต่างๆชอบใจไม่ชอบใจไม่ชอบใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเห็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามาดูรู้ลมหายใจเนี่ยยังรู้ลมถ้าเราทรงฌานได้เนี่ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถ้าเราเห็นไปอย่างเงี้ย พอเราเห็นอย่าไปดูถ้าเรายังตัดใจไม่ได้ สิ่งที่เราไม่ชอบเนี่ยเราจะไปดูมันหลับตาหรือหันไปทางอื่น มันก็ตัดปัญหาได้แต่ถ้าอีกหน่อยเราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าให้ดูลมเข้าลมออกเนี่ยพออะไรมากระทบปุ๊บเราดูลมเราทรงฌานได้เนี่ยเราก็เห็นทุกอย่าง มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นอนิจจังหมด ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่มันเที่ยงแท้แน่นอนเลยมีแต่ความ เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไป เนี่ยมันแค่นี้เองแต่เพียงแต่ว่าเราอ่ะบางคนไปคิดมากไป ถ้าเราตัดอายตนะได้เนี่ย สบายไป8อย่าง เนี่ยที่เราจะตัดได้เราก็ต้องมารู้ลมหายใจ รู้ลมเข้ารู้ลมออกรู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่นี้ที่พระพุทธเจ้า สอนเราให้รู้จาก จมูกถึงท้อง ดูตามลมไป หายใจเข้าไปพูดหายใจออกมาโท หรือไม่ก็นับก็ได้ หายใจเข้าไป1 2 3 4 5 6บางคนไม่ถึง8 9ก็ไม่เป็นไรแค่ไหนเราก็ถอนออกมา ก็ตามนั้น ดูลมอย่างเดียวไม่ต้องไปคิดอย่างอื่น พระพุทธเจ้าบอกฝึกใหม่ๆเนี่ยดูลมเข้าดูลมออก เข้าไปยาวก็รู้ออกมายาวก็รู้เข้าไปสั้นก็รู้ออกมายาวก็รู้นะ จิตเราจะค่อยๆสงบลงสงบลงสงบลง จนจิตเราไม่คิดอะไรเลยพอเราดูลมหายใจเนี่ย ใจเรามันก็ไม่ไปคิดอย่างอื่นมันดูแต่ลมพะวงอยู่กับลมหายใจ ให้เราลองดูก็ได้บางทีเราขับรถนั่งรถนั่งลาบางทีเห็นคน คุยกันมั่งอะไรมั่งเห็นไหมเห็นบางทีเราไม่ชอบใจเห็นไหมบางทีเราอารมณ์เสียมัน เราลองมาดูลมหายใจมาดูลมเข้าดูลมออกไม่ไปคิด เพราะคนเราเนี่ยจะคิดได้ทีละเรื่องเห็นไหมถ้าเราเอาความคิดตรงนั้นมาดูลมเห็นไหมเราก็จะไม่เห็นที่สิ่งที่เรา ที่มากระทบตาเราเห็นไหมตาเราไม่เห็นละ เราก็มาเอาตรงเนี้ยมาดูลมหายใจของเราไป สิ่งนั้นนะมันก็จะหายไปละมันเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่แล้วมันเราไม่ได้สนใจมันเป็นกฎอนิจจังว่าทุกอย่างในโลกเนี้ย ชอบใจไม่ชอบใจเนี่ยถ้าเราไม่ไปยึดติดกับมันทุกวันนี้ที่เรา ยังมีทุกข์อยู่เนี่ยเพราะเรายังไปยึดอยู่ การปฏิบัติของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนอย่าให้ยึดนะเราเอา ความเป็นกลางก็คือลมหายใจเนี่ยลมหายใจเนี่ยมันรู้แค่ลมเข้าลมออกแค่นั้นเอง แต่เราจะรู้เลยว่าโอ้แค่เรานั่งเฉยๆดูลมเฉยๆจนจิตเราสงบเนี่ย ความสุขมันเกิดขึ้น อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามา จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ เพราะเราฝึกจิตมาดีแล้วจิตเราสงบแล้วเราก็จะมีความสุข ความสุขนี้เราไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาที่ไหนเลยนั่งเฉยๆเราก็มีความสุขแล้ว ที่บางคนเนี่ยคนบางคนชอบเที่ยวเนี่ยเพราะว่าเนี่ยกิเลสมันบอกให้ไป เที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะจะมีความสุขนะเห็นไหมแต่จริงๆอ่ะ อยู่เฉยๆเราก็มีความสุข ถ้าเราดูลมหายใจแบบแนบแน่นกับลมหายใจ อย่างที่เราบอกอะทรงฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงอุเบกขา พูดอย่างเงี้ยว่ามันสุขมากคนที่ยังไม่ได้ก็ ไม่รู้จะเชื่อดีหรือไม่เชื่อดีมันจะมีความสุขแบบนั้นด้วยเหรือที่แบบไม่ต้องทำอะไรนั่งเฉยๆก็มีความสุข ถ้าคนคิดอย่างเงี้ยให้ลองมาทำดู มันจริงหรือไม่จริงไม่มีใครบอกใครได้หรอกอย่างเงี้ยคนนั่งได้คนที่เขาทรงฌานได้ถึงฌานสี่เขาอุเบกขาละ เขามีความสุขมากเลยเขามาบอกเรานะโอ้โห ฌานสี่นี่มีความสุขมากเลยนะ เรารู้ไหมความสุขมันเป็นยังไงเราไม่เชื่อหรอก เพราะเรายังไม่เจอแบบนั้นเรายังไม่เจอว่ามันความสุขมันเป็นยังไง มันบอกกันไม่ได้บอกไป คนที่เคยผ่านมาแล้วความเขาเคยได้รับความสุขอย่างนั้น บางทีก็บอกไป แบบนี้นะนั่งแบบนี้แล้วมันจะสุขมากเห็นไหมคิด พิจารณาแบบนี้เห็นไหม จิตเราจะสุขมากถ้าเราได้ทรงฌานได้เนี่ย เราก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะเรายังไม่ผ่านมาเรายังไม่มีประสบการณ์ คนที่เขามีประสบการณ์เขาบอกเราเราไม่เชื่อเพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่เชื่อเราต้องมาปฏิบัติเองเราถึงจะรู้ว่ามันจริงหรือไม่จริง พระพุทธเจ้าบอกศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาของผู้มีปัญญา เราอยากจะรู้ว่ามันจริงไม่จริงอย่างนี้นั่งเฉยๆมันมีความสุขเนี่ยมันจริงไม่จริง ให้เรามานั่งปฏิบัติดู ทรงฌานให้ได้เราจะรู้ว่าที่เขาบอกว่ามันสุขแบบนู้นแบบนี้เนี่ย มันเป็นยังไง เพราะบางทีพูดไปอ่ะมันคนไม่ถึงจุดตรงนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ มันบอกไม่ถูก ความสุขที่ได้รับอ่ะถ้าคนได้ถึงจะรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย การนั่งสมาธิเนี่ยถ้าเราทรงฌานได้เนี่ยมันไม่ได้ทรัพย์สมบัติมันได้ของอะไรเลยแต่จิตเราสงบ นั่งเฉย จิตมีความสุขมากเลยนะ จิตเราก็อยู่ที่ความสุขก็อยู่ในร่างกายของเราอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละถ้าจิตเราสงบเมื่อไหร่เนี่ย ความสุขอ่ะ มันจะเกิด กับเราตลอด โดยการที่ นั่งเฉยๆก็มีความสุขไม่ต้องมีได้อะไรไม่ต้องได้ทรัพย์สมบัติไม่ต้องได้แก้วแหวนเงินทองใดๆทั้งสิ้น เราก็มีความสุขมากละสุขที่ ปาณีตสุขที่ สงบสุขแบบสงบสุขที่ไม่ต้องเหนื่อย อย่างเราไปเที่ยวแต่ละที่แต่ละที่บางคนชอบเที่ยวไปตรงนู้นตรงนี้มันเหนื่อยแต่เราคิดว่าเรามีความสุขเราได้ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้เรามีความสุข แต่จริงๆอ่ะนั่นมันไม่ได้สุข สุขที่มันเจือด้วยทุกข์มากลับมาก็เหนื่อย กว่าจะ บางคนก็อดหลับอดนอนกลับมาก็เหนื่อยบางคนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมายิ่งหนักเข้าไปอีกจากทุกข์จากสุขก็กลายเป็นทุกข์ไป เพราะฉะนั้นน่ะมันไม่เหมือนกันสุขจากการมานั่งสมาธิอย่างเงี้ย มันเป็นสุขที่ ชั่วนิจนิรันดร์ ยิ่งถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเรารู้พอเรามาปฏิบัติเนี่ยเราทรงฌานสี่ได้มาพิจารณาธรรมเนี่ยเราจะได้รู้เลยว่าโอ้ เนี่ยที่เขาบอกว่า เราเข้าถึงธรรมเป็นยังไง เราจะรู้เลยพระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยเป็นเรื่องจริงเลยนะพอเราพิจารณาธรรมะที่พระพุทธเจ้าให้ไว้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาแล้ว ท่านแนะนำเราเป็นแบบนี้แบบนี้ให้เราทำตามแล้วเราก็มีความสุข เรารู้แล้วโอ้พระพุทธเจ้านี่ท่านมี พระมหาปัญญาที่คุณจริงๆท่านมีมหาเมตตาที่คุณจริงที่ท่านรู้ละ รู้เรื่องที่ท่านปฏิบัติมาได้แล้วมาบอกเรา บอกด้วยความบริสุทธิ์ท่านก็มี พระมหาบริสุทธิ์ที่คุณ พอเรามาปฏิบัติอย่างนี้เราก็ได้รู้โอ้พระพุทธเจ้านี่เป็นสัพพัญญูผู้แจ้งโลก เราก็รู้เรื่องธรรมะของท่านว่าท่านปฏิบัติแบบนี้ ท่านมาสอนเราเนี่ยพอเราทำตามเนี่ย เราก็มีความสุขอย่างที่ท่านบอกจริงๆเราก็เข้าถึง ธรรมะ ที่คนบอกว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดรู้ธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต เราก็จะมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาว่า พุทธศาสนานี่สอน ให้เรามีความสุขจริงๆเราก็จะมีความสุข อย่างที่ไม่กังขาเลยเราก็จะมีความเชื่อมั่นในพระพุทธ คำสอนในเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เชื่อมั่นในพระธรรมคำสั่งสอนของท่านเห็นไหม เชื่อมั่นในพระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าที่เอาธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วมาบอกเราต่อ เพื่อเราเดินตามเราเป็นอนุพุทธะเดินตาม ทางของพระพุทธเจ้า ที่แนะนำเราไว้ที่สั่งสอนเราไว้ เราก็เป็นอนุพุทธะผู้เดินตามพระพุทธเจ้า แล้วเราก็จะได้มรรคได้ผล เป็นพระอริยะตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป ให้เรามาคิดพิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริงอายตนะเนี่ย มันตัวสำคัญนะตัวนี้เห็นไหม ตราบใดที่เรายังยึดอยู่ในอายตนะเห็นไหมเราก็เกิด ผัสสะคือการ ผัสสะก็เกิดเวทนาคืออารมณ์พอมีอารมณ์เสร็จแล้วก็เกิดตัณหาราคะ ตัวนี้จะทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตลอดเวลา หาที่สุดไม่ได้ แต่ถ้าเราตัดอายตนะได้มารู้ลมหายใจ ทรงฌานได้ พิจารณาธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนเราไว้ เราก็จะได้มรรคได้ผล เดินตามทาง เราจะได้อริยะตั้งแต่พระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีถึงเข้านิพพานในชาติปัจจุบัน ถ้าเราทำจริงเราก็ได้จริงทำเล่นเราก็ได้เล่นถ้าเรารู้อย่างนี้ละความสุข มันอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ใจของเรานี่เอง ให้เราไปคิดพิจารณาดูว่ามันจริงหรือไม่จริง เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาเราก็กำหนด จิตหรือความรู้สึกไว้ตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสอง จนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสอง จนถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือ และยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา